พระราชนัดดาในรัชกาลที่ 3 พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ นายพันเอกพิเศษ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ ประสูติเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2394 ที่วังท่าพระ เป็นพระโอรสองค์สุดท้ายในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนราชสีหวิกรม กับหม่อมช้อย ณ อยุธยา เมื่อประสูติมีพระยศที่ หม่อมเจ้าปฤษฎางค์ หม่อมเจ้าปฤษฎางค์ได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็กข้าหลวงเดิมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นนักเรียนหลวง เสด็จไปศึกษาที่โรงเรียนราฟเฟิล ประเทศสิงคโปร์ พร้อมกับพระราชอนุชาในรัชกาลที่ 5 อีกหลายพระองค์ จากนั้นได้เสด็จไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2414 และเข้าศึกษาในราชวิทยาลัยแห่งลอนดอน มหาวิทยาลัยลอนดอน ในสาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์และวิศวกรรมศาสตร์ เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาและเสด็จกลับสยามในปี พ.ศ. 2419 แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับราชการตำแหน่งผู้ช่วยราชการในพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์ ต่อมาหม่อมเจ้าปฤษฎางค์ได้ทรงขอกลับไปศึกษาต่อเพิ่มเติมที่ประเทศอังกฤษในด้านของวิศวกรรมโยธาและการจัดการโรงกษาปณ์ ในปี พ.ศ. 2423 ขณะมีพระชันษาได้ 29 ปี ทรงได้รับแต่งตั้งให้เป็นล่ามและตรีทูตในคณะของเจ้าพระยาภาณุวงศ์มหาโกษาธิบดี ท้วม บุนนาค เพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักร และได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตไทยคนแรกประจำราชสำนักเซนต์เจมส์แห่งอังกฤษ และประจำประเทศต่างๆในยุโรปและอเมริกาถึง 12 ประเทศ ได้เป็นผู้แทนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อไปเข้าเฝ้าพระจักรพรรดิแห่งออสเตรเลียฮังการี และพระเจ้ากรุงปรัสเซีย ก่อนจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นอัครราชทูตประจำกรุงปารีส พร้อมทั้งรับพระราชทานสถาปนาพระอิสริยยศเป็น พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า และรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎสยาม ชั้นที่ 1 มหาสุราภรณ์ และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้า เมื่อปี พ.ศ.
2426 ขณะมีพระชันษาได้ 32 ปี ในปี พ.ศ. 2428 พระองค์เจ้าปฤษฎางค์มีพระชันษาได้ 34 ปี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระหัตถเลขาถึงพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ ให้แสดงความคิดเห็นต่อการเสียเอกราชของพม่าจากสงครามอังกฤษพม่าครั้งที่ 3 และแนวการปรับปรุงการปกครองของสยาม เพื่อรับมือกับสถานการณ์ทำนองเดียวกันที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ทรงตั้งพระราชหฤทัยให้พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ถวายความคิดเห็นเป็นการส่วนพระองค์ แต่พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ได้นำพระราชหัตถเลขาและคำกราบบังคมทูลดังกล่าวไปประชุมปรึกษาพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์ พระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าโสณบัณฑิต และพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าสวัสดิโสภณ และข้าราชการผู้ใหญ่ในสถานทูต และได้ตกลงกันว่าจะทูลเกล้าถวายความเห็นรวมทั้งสี่พระองค์ พร้อมทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีก7 คน อันเป็นเหตุที่มาของคำเสนอให้การปฏิรูปการเมืองการปกครอง หรือคำกราบบังคมทูลความเห็นจัดการเปลี่ยนแปลงราชการแผ่นดิน ร.ศ. 103 ซึ่งสาระสำคัญขอให้มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายหลักในการปกครองบ้านเมืองด้วยระบอบประชาธิปไตย หลังการทูลเกล้าถวายความเห็นดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าน้องยาเธอทั้งสามพระองค์ และพระองค์เจ้าปฤษฎางค์เสด็จกลับสยาม แต่พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ยังไม่เสด็จกลับทันที ด้วยทรงติดภารกิจในการลงพระนามให้สยามเป็นสมาชิกสหภาพสากลไปรษณีย์ และจัดพิมพ์แสตมป์สยามในระบบสากลเป็นครั้งแรก โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอำนาจในการดำเนินการดังกล่าว ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2428 หลังจากนั้นจึงเสด็จกลับสยามพร้อมกับพระองค์เจ้าสวัสดิโสภณในเดือนมกราคม พ.ศ. 2429 กล่าวกันว่าเพราะการทำเกินพระราชประสงค์ในการถวายความคิดเห็นนั้น พระองค์เจ้าปฤษฎางค์จึงไม่เป็นที่โปรดปรานนับตั้งแต่นั้นมา อย่างไรก็ตามเมื่อเสด็จกลับถึงสยามแล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระองค์เจ้าปฤษฎางค์เข้ารับราชการในกรมไปรษณีย์และโทรเลข ซึ่งกำลังอยู่ระยะเริ่มจัดตั้ง โดยทรงรับตำแหน่งเป็น จ้างว่างกรมไปรษณีย์แลโทรเลข และยังได้ทรงปฏิบัติราชการอื่นที่สำคัญอีกหลายอย่าง จนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติจุลจอมเกล้าวิเศษ ในปี พ.ศ. 2432 ในระยะนี้ พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงประสบปัญหาส่วนพระองค์ในด้านการเงินอย่างหนัก และถูกเรียกคืนบ้านหลวง เนื่องจากทรงมีปัญหาในการบริหารจัดการเงินงบประมาณ กรมไปรษณีย์โทรเลข และทรงพยายามจะบรรจุพระอนุวงศ์พระองค์หนึ่งเข้ารับราชการในกรมโยธาธิการ ซึ่งขณะนั้นอยู่ในขั้นตอนของการจัดตั้งหน่วยงาน พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงมีส่วนร่วมในการร่างแผนการจัดตั้งหน่วยงานด้วย เพื่อตอบแทนเจ้านายพระองค์หนึ่ง ซึ่งได้ประทานความช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่พระองค์ พระองค์จึงคิดว่ามีศัตรูที่คอยจ้องเล่นงานพระองค์อยู่ตลอดเวลา และเกิดความท้อใจที่จะรับราชการต่อไป ในปี พ.ศ. 2434 ขณะมีพระชันษา 40 ปี พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ได้ตามเสด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระภาณุพันธุ์วงศ์วรเดช เสนาบดีกระทรวงกลาโหมในขณะนั้น ไปราชการที่ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างทางเสด็จกลับ ขบวนเสด็จได้แวะที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เนื่องจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมภาณุพันธุ์วงศ์วรเดช ทรงพระประชวรอย่างกระทันหัน และจำเป็นต้องพักรักษาพระองค์ พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ได้ตัดสินพระทัยลาออกจากราชการโดยไม่มีการบอกกล่าว และทรงทิ้งจดหมายกราบบังคมทูลลาออกไว้ ก่อนจะเสด็จไปยังเมืองต่างๆ ในต่างประเทศเพื่อหางานทำ ทั้งที่ไซ่ง่อน กรุงพนมเปญ รัฐเปรัก จนกระทั่งได้เสด็จไปที่ประเทศศรีลังกา และทรงผนวชเป็นพระภิกษุในปี พ.ศ. 2439 ขณะมีพระชันษาได้ 45 ปี โดยทรงได้รับฉายาว่า ชินวรวงโสภิกขุ หรือพระชินวรวงศ์ ภายหลังทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดทีปทุตตมาราม วัดไทยวัดแรกในกรุงโคลัมโบ ระหว่างปี พ.ศ. 2448 ถึง 2453 พระองค์เจ้าปฤษฎางค์เสด็จกลับประเทศสยามในปลายปี พ.ศ.
2453 ขณะมีพระชันษาได้ 60 ปี เพื่อร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การเสด็จสยามครั้งนี้กลายเป็นการเสด็จกลับอย่างถาวร เพราะพระองค์จำต้องลาสิกขาออกเป็นฆราวาสตามเงื่อนไขของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงดำรงราชานุภาพ และสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส เมื่อวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2453 เพื่อให้ได้รับพระบรมราชานุญาตให้เข้าไปถวายบังคมพระบรมศพ แต่หลังจากเสร็จพระราชพิธีพระบรมศพแล้ว พระองค์ก็ไม่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ผนวชและกลับไปศรีลังกาอีกครั้ง เนื่องจากทางการสยามยังคงเห็นว่าพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ต้องอาบัติปาราชิกจากเรื่องทรงแอบหยิบเอาพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนั้น จึงไม่สามารถกลับเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาได้อีกตลอดชีวิต รวมเวลาที่ทรงผนวชเป็นพระภิกษุได้ 14 พรรษา หลังจากลาสิกขาแล้วทรงทำงานเป็นบรรณาธิการแผนกภาษาไทยให้กับหนังสือพิมพ์สยามออฟเซิร์ฟเวอร์ของพระยาอรรถการประสิทธิ์ อยู่เป็นระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นประทับอยู่ในตรอกกัปตันบุช ทรงหาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างสอนภาษาอังกฤษ ต่อมาในปี พ.ศ. 2466 พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ได้ขอกลับเข้ารับราชการอีกครั้งที่กระทรวงการต่างประเทศ ทั้งที่ในเวลานั้นมีพระชันษาได้ 72 ปีแล้ว พระองค์รับราชการได้ไม่นานก็ทรงให้ถูกออกจากราชการ สำนวนในยุคนั้นเรียกว่าถูกดุล เช่นเดียวกับข้าราชการหลายๆคนในเวลานั้น เนื่องจากรัฐบาลจำเป็นต้องลดค่าใช้จ่ายในงบประมาณแผ่นดิน เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงบันทึกไว้ว่าถูกให้ออกจากราชการในปี พ.ศ. 2467 ช่วงบั้นปลายพระชนชีพ พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงย้ายไปพำนักในตรอกวัดมหาพฤฒาราม ดำรงพระชนชีพด้วยเงินเบี้ยหวัด ในฐานะพระอนุวงศ์ และมีพระญาติส่วนหนึ่งให้ความอุปการะ แต่ก็ไม่เพียงพอต่อการดำรงพระชนชีพ อีกทั้งพระองค์ยังมีพระโรครุมเร้า ประชวรเข้าโรงพยาบาลบ่อยครั้ง ดังข้อความในตอนท้ายของหนังสือพระประวัติ ซึ่งพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงนิพนธ์ไว้เองระบุว่า ข้าพเจ้ามีร่างกายทุพพลภาพ โรคภัยต่างๆก็ตามมาผจญซ้ำเติม ป่วยไข้เรื่อยมา โดยความอัตคัด จนกาลบัดนี้เป็นตุ๊กตาล้มลุก ลงนอนอยู่บ้าง ลุกขึ้นเต้นรำ ตะกุยตะกายหาใส่ท้องบ้าง เที่ยวขอทานญาติมิตรจนเขาเบื่อระอาบ้าง ไปอยู่โรงพยาบาลบ้างเรื่อยมา จนได้แพทย์สวรรค์มาช่วยให้ลุกขึ้นเต้นไปได้อีกครั้งหนึ่ง จึงได้เขียนประวัติตัวเอง ซึ่งแม้ตัวเองก็อดเห็นแปลกประหลาดไม่ได้ พระองค์ทรงดำรงพระชนม์อยู่ด้วยความยากไร้เช่นนี้ จนกระทั่งสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2477 ขณะพระชันษาได้ 84 ปี พระราชทานเพลิงพระศพที่วัดสระเกศราชวรวิหาร เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2479 โดยพระศพของพระองค์ได้รับการบรรจุโกศราชวงศ์อย่างเก่า คือเป็นโกศไม้สี่เหลี่ยมหุ้มผ้าขาว ยอดโกศเป็นรูปฉัตรสามชั้น และไม่มีเครื่องประดับใดๆ